จัดตาหลวงแสงเดินก่อนเจ้าหน้าที่ก็หุ้มเด็กชูงหลานไปส่งก็มาบอกว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นที่ออกไปส่ง
แล้วไปมีเรื่องกับเด็กข้างหมู่บ้าน เสื้อผมเนี่ยขาดหมดเลยนะแขนเขินเนี่ยเสื้อตาห่านนะขาดหมดเลย
อ่า
วิ่งกลับบ้านวิ่งเข้าไปในบ้าน แต่ว่าเป็นรอยเหมือนรอยขีดข่วนอะห้อยดอกเดียวเองตะกรุดเขาอ้อ
ครับ นโมพุทโธตายโยทิตโตตุมมะอาอีอูลึกลือลึกลือ เอเอไอไอโออาอัมมะนอตั้งนอรักจิตตังนอรักนอตั้งรักจิตตัง
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดในเตานะครับ จังหวัดตรังอยู่บนภูเขานะครับ พอดีได้มากราบพระอาจารย์ประสูตินะครับ พระอาจารย์ประสูติเนี่ยต้องบอกว่าท่านเป็นนะครับศิษย์สายเขาอ้อนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าศูนย์รวมไสยเวทตักกศิลาแดนใต้นะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่าถ้ำในเตา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าประวัติความเป็นมาของวัดในเตาเนี่ยเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับลุงน้ำนะครับ แล้วก็พี่สอทักษิณนะครับ
ดี
ครับ
ซึ่ง
ครับ
สวัสดีครับ
เป็น ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ประสูตินะครับ แล้วก็ลุงน้ำนี่เป็นคนพื้นที่
ครับผม
พอดีวันนี้ผมอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของที่วัดในเตา
อ๋อครับครับ
อยากจะให้ ลุงน้ำเนี่ยพาไปเดินสำรวจสถานที่ต่างๆหน่อย ว่าแต่ละที่มีความเป็นมาไง
ครับครับได้ครับ ครับได้ครับ
เดี๋ยวให้ลุงน้ำกับพี่สอนำไปเลย เดี๋ยวนับไปเลยครับพี่ไปอันนี้จุดนี้ก่อนเลย
ครับ ณ จุดนี้เมื่อก่อนเคยเป็นหินไม่มีพระฤาษี
อ๋อเมื่อก่อนเป็นหิน
ใช่เป็นหินด้านหลังโน้นเป็นหินเสร็จแล้วก็เขาสมมติว่ามันมีชื่อเล่นวัดนี้ว่าวัดถ้ำพระพุทธโกสี
ครับ วัดถ้ำพระพุทธโกสี
ครับ
ครับ
ถ้ำพระพุทธโกสีคือพระที่เป็นพระชื่อโกสี
ครับ
สามเณรศรีเกศร
คือฤาษีครับ
ครับ เขาก็นั่งบำเพ็ญจุดนี้ที่พ่อเคยเล่าว่า
อ๋อ
อินทับลงถมเสร็จแล้วปัจจุบันก็ได้
ครับ
ลุงกรอมนิลปักศิลมาก่อสร้างเป็นรูปแทนเหมือนพระฤาษีก็เลยทำเป็นฤาษี
อ๋อ ก็เลยมาปั้นองค์ฤาษีแล้วอันนี้ก่อสร้างนานนะครับ
โอ้
ปี45ใช่ไหม
ครับผมแต่ว่าสมัยก่อนนะตอนลุงเด็กๆไม่ได้มีอะไร
ส ร้างถวาย
มีแต่อินธรรมดาอยู่ตรงนี้
อ๋อคือสมัยก่อนเป็นหินเป็นถ้ำ
เป็นอินเป็นอินพระตรงนี้ก็ยังไม่มีพระแถวนี้ยังไม่มี
อ๋อ ครับแล้วเขาบอกว่ามี มีพระในถ้ำด้วยใช่ไหม
มีพ
มีไหมครับ ให้ลุงพาไปดูหน่อย
ระที่องค์ใหญ่สามองค์นั่น เป็นพระใหญ่
อ๋อคือ
นี่
พระประจำอยู่ในถ้ำเลยเหรอ
ใช่ใช่นี่ขนาดเป็นถ้ำดูที่เหมือนพระพุทธเจ้านั่งอยู่เลยตรงนี้ด้านบนลองส่องกันดู
เอ้ย อ๋อ
สมมุติว่าเป็นเศียรของพระพุทธเจ้านั่งอยู่
ครับ
สองเข่าข้าง
อ๋อเป็น
ๆดูคล้ายกันมาก
เหมือนเราพลิกดูใต้ฐานพระใช่ไหมเหมือนพระบูชา
ใช่ใช่ตอนนี้เรานั่งอยู่พระใหญ่สามองค์นี้สามองค์ข้างหน้าสร้างมาประมาณ300 กว่าปีแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นพระที่สร้างในสมัยอยุธยาเพราะศิลปะนะครับ
ใช่ 300 กว่าปีแล้ว
ศิลปะเนี่ยเป็นศิลปะของอยุธยานะครับ
ท่านพระครูรัตนสิกขาการก็ได้บู
บูรณะ
รณาการเขาบูรณะครั้งหนึ่งแล้วนี่ในรูปตรงนี้พศอะไร
ครับ อ๋อโอ
พศ
้เขามีจารึกไว้เลยครับ
จารึกไว้นั่นบูรณะพระแต่อ่านไม่ออก
ขนาดตอนบูรณะเนี่ย2,300เหรอ
น่าจะ
2,360 กว่าทุกคนโอ้โห300เนี่ย 2,300 ก็โอ้โห
2,336 นั่นเพิ่งจะมาบูรณาการใหม่ตอนพระครูรัตนสิกาการ แล้วก็มีคนที่สำคัญที่คิดจะ สร้างวัดให้มันเจริญก็มีเขาเรียกว่าอสเรือนสีแก้ว สีแก้วเดิมจะอยู่ที่นี่เลย
ครับท่านเนี่ย
นี่รูปเจ้าอาวาสองค์คอนจากท่านพระอาจารย์รัตนสิกาการ คนโน้นองค์โน้นที่เขามีชื่อเสียงว่าพ่อท่านแสงธรรมสโร
พ่อท่านแสง คืออาจารย์ของพ่อประสูติ
พ่อท่านแสงธรรมสโรอาจารย์ของอาจารย์พระครูรัตนสิกาการ
อาจารย์ของอาจารย์ประสูติครับผมเห็นเขามีข้างบนด้วยข้างบนคืออะไรพี่
ข้างบนจะมีถ้ำเล็กๆถ้ำเล็กๆ
เหรออาจจะให้ เดี๋ยวให้ลุงน้ำพาไปดูข้างบน ทุกคนแล้วในถ้ำนี้นะครับจะมีน้ำหยดลงมาตลอดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
น้ำหยดมาจากไหนครับ
มาจากเขาเลยที่
น้ำจะหยดลงมาเรื่อยๆนะครับทุกคนไปพี่จ๋อ
อยู่ได้หลายคน ลองขึ้นตามมาดู
เนี่ยคือน้ำหยดลงมา
นี่มันจะหยดลงมา
ตลอดเวลา
น้ำ
เหมือนต้นไม้เลยครับอัน
ครับ
นี้คือ
พักผ่อน
เป็นถ้ำเล็กๆใช่ไหมครับ
แต่ก่อนก็เป็นดินนี่พระอาจารย์เพิ่งจะมาพัฒนาใครที่ต้องหนังสือไม่จำจะขึ้นมาบนนี้
โหอย่างเงี้ยเหมาะกับการ
ก็นับว่าปฏิบัติตามตรงนี้ก็
ใช่
ได้รับความรู้ความสามารถ
แล้วอากาศมันถ่ายเทยังไง
มีอากาศผ่านได้แต่ว่าถ้าอยู่นานๆมันก็ปอดมันจะชื้นอยู่เป็นเดือน
แล้วลุงน้ำพาไปดูจุดอื่น
ไป
ไป
นี่จะพาไปดูเจดีย์
เจดีย์ครับ
ที่หน้าวัดจะมีความสำคัญ
อ๋อ
เมื่อก่อนนะเป็นเจดีย์เล็กๆแต่ว่า
เป็น เจดีย์ที่แบบว่าตั้งตั้งแต่เดิมๆของวัด
ตั้ง เดิมๆจะมีองค์เล็ก
บรรจุอะไรครับ
เจดีย์โบราณ
ก็จะมีพระ เจดีย์โบราณอยู่ข้างในถึง2 ชั้น 3 ชั้นนะอาจารย์ประสูติบอกว่ามันองค์ที่อาจารย์สวัสดิ์สร้างเล็กเกินไปท่านพระครูรัตนสิกาการก็ คิดจะเพิ่มให้ใหญ่ขึ้นไม่สามารถเอาองค์เดิมออกได้
ก็สร้างครอบเลย
สร้างครอบไปเลย
พระนอนนี่สร้างนานยังครับ
สร้างนานแล้ว
สร้างนานแล้ว
สมัยผมเด็กๆ
ก็คือตอนลุงน้ำเป็นเด็กก็เจอพระนอนแล้ว
สร้างแล้ว
โอ้
เขาบอกว่าคนที่ก่อสร้างนี่ จะเริ่มตอนพระอาจารย์สวัสดิ์เป็นเจ้าอาวาส
น่าจะประมาณ100 กว่าปีพระนอนยุคร.5น่าจะได้
สมัยก่อนในถ้ำนี้จะไม่มีกำแพงกั้น
แล้วตามประวัติเนี่ย
อ๋อเป็นถ้ำเปิดครับ
เปิด
อ๋อเป็นถ้ำเปิด
ตอนนี้ อันนี้ก็เพิ่งจะสร้าง
อ๋อนี่เป็นถ้ำแล้วเขาก็มาต่อเติม
นี่ ต่อเติมอย่าให้น้ำมันลงมาอย่าให้น้ำมันลงมาก็บางส่วนก็มันยังลงอยู่ได้
ให้ชิดติดกับถ้ำ
แต่ในถ้ำนะถ้าฝนตกหนักเขาเรียกว่าวันดีคืนดีน้ำจะไหลผ่านเลย
อ๋อถ้าฝนตกหนักนี่น้ำไหลมาเลยเหรอ
น้ำจะไหลผ่านมันจะขึ้นมาเลย
น้ำมาแล้วมันดันจากใต้ดิน
เหรอ
มันเป็นกลวง แถวนี้ก็ทำให้น้ำมันไหลผ่านได้มันเป็นที่เขาเรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำตอนที่เป็นดงคอมมิวนิสต์นะ M79 มาลงตั้ง4 ลูกนะไม่ระเบิดนะ ตาหลวงแสงนั่งอยู่ ประชาชนก็พันกว่าคนมาอยู่ในถ้ำหมด
ประชาชนพันคนมาหลบในถ้ำ
ใช่เจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็ เรียกชาวบ้านมาราษฎรก็มาอยู่กับเจ้าหน้าที่ส่วนทางบ้านอะไรก็ทิ้งไว้อย่างนั้น
เนี่ยลุงน้ำผมอยากฟังประวัติที่ว่าผกคดักซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ได้ไหมพระแสงเสกเจ้าหน้าที่ใช่ไหมที่ว่าผกคจะเห็นเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงท้อง
ตอนยิง ใช่ใช่ ทหารมาก็ตอนนั้นก็ประมาณ70 กว่านาย อยู่ในถ้ำผู้กองบอกว่าให้ราษฎรออกไปส่งเจ้าหน้าที่ด้วยจัดตาหลวงแสงเดินก่อนเจ้าหน้าที่ก็หุ้มเด็กชูงหลานไปส่งก็มาบอกว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงทั้งนั้นที่ออกไปส่ง
พระท่านแสงนี่อธิบายก่อนว่าดั้งเดิมนี่คือเป็นศิษย์สายตรงของสำนักเขาอ้อ
ครับก็มีความ
แกก็เลยเก่งเรื่องวิชาคือสายตรงยังไม่
เก่ง เรื่องวิชา
ฝั่งนู้นมีไปตรงไหนได้บ้าง
แนะนำ อยู่ข้างหลังจะขึ้นหลังครับ
เหรอ
ทางข้างหลังนู้นขึ้นเขา
เป็นไง ข้างหลังเป็นเขาเหรอ
มันเป็น ขึ้นจุดชมวิวตรงนี้ก็จะมีถนนห้อมล้อมเขาได้
ทุกคนดูดิเป็นเขาหมดเลยทุกคนดูดิ ดูบริเวณรอบๆเลยครับอันนี้เป็นถ้ำนะที่เราเดินออกมาเมื่อกี้นี่เป็นถ้ำนะทุกคนล้อมรอบด้วยเขาหมดเลย
ใช่ใช่
บรรยากาศแบบสุดยอดมากเลยเมื่อกี้ลุงน้ำเขาบอกว่าต้องเดินบันไดขึ้นไป100
น่าจะทำได้
กว่าขั้นโอ้โหแค่ได้ยินก็จะเป็นลมแล้ว
ยอดจังหวัดตรัง
บรรยากาศสุดยอดมาก
เอาเราตามมาดู
บรรยากาศดีมากเลยอะทุกคน
ไม่ต้องรีบ
<laughs> ฮะขุดเป็นสระน้ำแล้วทำรางสไลด์อะ
โอ้ย
สไลด์ลงมาเลย
น่าจะดีนะ
เหนื่อยทุกคนอ่ะ โอ้ย
ทีนี้เห็นแล้วยัง
นี่ประตูสวรรค์
ครับก็ตอนนี้ก็นับว่าขึ้นมาถึง สุดบันไดที่เขาเรียกว่าสู่ประตูสวรรค์คือประตูสวรรค์ตรงนั้นที่น้องก็
พี่ซอ
กำลังยืนถ่ายทำอยู่
หนูเนี่ย
รถก็มาแล้วก็ชม
อ่ะโทษเลยครับเอารูปเนี่ย
ทัศนียภาพของตำบลในเตา มันแข็งเลย ครับ โหนตัวผมเหวว่ายขึ้นถึงนี้ได้เนาะครับ
สูงมากเลย ใครอยากแข็งแกร่งหิ้วน้ำขึ้นมาเหมือนวัดเส้าหลินนะ โอเคครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้นี้ จะเป็นลมเขาบอกว่าใครมาที่วัดในเตานะครับเราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนยอดเขานะครับถือว่ามาไม่ถึงโอ้โห จะเป็นลม เหนื่อยมากนะครับโอ้โห บนเขากันในถ้ำเนี่ยนะ อากาศคนละอย่างเลยข้างบนร้อนมากนะครับแต่ว่าข้างในนี่เย็นสบายนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระอาจารย์ประสูติพระอาจารย์ก็ติดภารกิจนะครับอยู่คาดว่าถ้าเรายังไม่กลับนะครับก็จะพาพี่ๆ FC ทุกคนนะครับไปนมัสการนะครับไปกราบพระอาจารย์ประสูติวัดในเตากันนะครับโอเคครับทุกคน ครับตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์เนนดอยนะครับอาจารย์เนนดอยสวัสดีครับครับพี่อันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราบอกว่าเราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับสายเวทเขาอ้อ
ครับผม
ที่เขามีการอาบแช่น้ำว่านอาบ
เจว่านหรือว่าถ้าไม่เจว่านนี่ก็เรียกว่าปลุกตัว
ครับ ปลุกตัว
ปลุกตัวเป็นประจำทำให้ราศีขึ้นทำให้เรื่องเกี่ยวกับแคล้วคลาดคงกระพันเนี่ย
เขาอ้อทำไมเขามาต้องมาอาบน้ำว่านแช่น้ำว่านกันนะ
หนึ่งเป็นการรักษาโรคสองเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องคงกระพันชาตรี
คงกระพันชาตรี
แล้วก็มันเป็นวิชาที่ครบเครื่องถ้าลงทีเดียวเนี่ยมันครบเครื่องทั้งป้องกันคุณไสยเวทมนต์คาถาการกระทำแต่ต้องอยู่ในศีลที่เขาห้าม
อยู่ในศีลธรรมด้วย
ใช่ครับอยู่ในศีลธรรมที่เขาห้ามถ้าศีลธรรมผิดเนี่ย มันจะออกหมด
ครับ
เพราะว่าเวลาเขา แช่ว่านเนี่ยเขาจะใส่หนาม
ใส่น้ำ
นี่แหละหนาม 108 ประการเนี่ยหนามแหลมๆเนี่ยเพื่อให้หนามมันตำ
เข้าไป ในว่านเนี่ย
น้ำแหลมๆ
เนื้อ เอาหนามเนี่ยมาตั้งบนตัวเอาหนามเนี่ยมาข่วนตัวเนี่ย
เพื่อให้เนื้อว่าน
เพื่อยาในว่านซึม
ซึมเข้าไป
ยาซึมเข้าเนื้อ
ครับ
แช่กัน3 วันอย่างน้อยคือ3 วัน5 วัน 7 วัน
แช่อยู่ในนั้นเลยนะครับ
แช่อยู่ในนั้นแหละยกเว้นยกขึ้นกินข้าวอาบน้ำหรือว่านอนแต่บางคนก็ไม่นอนก็นอนในนั้นเลย
อ๋อ นอนใน
นอนในรางเลย
อ่างว่านเลย
ใช่ครับพอแช่ว่านเสร็จอีกก็มากินเหนียวกินมันอีก
กินเหนียวกินมันคืออะไรอ่ะอาจารย์
เหนียวเนี่ยคือก็เพื่อความคงกระพันชาตรีตามชื่อมันว่าเหนียว
อืม
ส่วนน้ำมันงาเนี่ยเป็นหลักน้ำมันงาเนี่ย เป็นเครื่องยาหลักของสายเขาอ้อเลย
น้ำมันงา
น้ำมันงาดิบเนี่ยกับไม่
เป็นวิชาหลักเขาอ้อเลย
น้ำมันงาดิบไม่ใส่ว่านยาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
ครับ
บางอาจารย์ก็ใส่บ้างแต่ใส่เน้นยันเป็นหลักแล้วก็กับการปลุกเสก
แต่ว่าวิชาเขาอ้อนี่เข้มขลังนะตอนที่เขาประกอบพิธีกรรมนะแช่ว่านปกุของอ่ะ
เข้มไหม ท กอย่าง ทุกอย่างต้องลงเลขเสกยันตามกรรมวิธีหมด
อืม
แม้แต่ก็ลงยันในน้ำน้ำต้มยายังต้องลงแม้แต่เป็นโลหะเนี่ยมันจะระบุเลยในตำราว่ามันว่ายังไง
อืม ตะกั่วก็ว่าอย่างหนึ่งทองคำก็ว่าอย่างหนึ่งเงินก็ว่าอย่างหนึ่ง
ใช่ครับเหมือนตะกัวเนี่ย พุทโต โลหะ จินนะตะโยปริสุทโตแปลให้ตะกัวเนี่ย
เพื่อเสกแผ่นก่อน
เป็นโลหะบริสุทธิ์ก่อนเราไม่รู้ว่าโลหะเนี่ยมันมาจากไหน
อืม อืม เสกก่อนเสกแผ่น
ใช่ครับ
เสกให้วัตถุมงคลบริสุทธิ์
โลหะก่อน
บริสุทธิ์ก่อนแล้วก็ค่อยมาลงนะครับมันไม่ใช่อยู่จับถึงแล้วก็มาลงมันไม่ใช่
ตอนเป็นเด็กผมเคยห้อยตะกรุดเขาอ้อ แล้วเจอเพื่อนไล่ฟันแล้วใส่เสื้อทหารสีดำอายุ10
ครับ
กว่าขวบเอง แล้วไปมีเรื่องกับเด็กข้างหมู่บ้านเสื้อผมเนี่ยขาดหมดเลยนะแขนเขินเนี่ยเสื้อทหารนะขาดหมดเลยวิ่งกลับบ้านวิ่งเข้าไปในบ้านแต่ว่าเป็นรอยเหมือนโดน
อย่างบอล
ยางบอลเหมือนรอยขีดข่วนอะ ห้อยดอกเดียวเองตะกรุดเขาอ้อ
ครับความรู้หลายๆอย่างของเขาที่ผมอยากให้ ออกมาเผยแพร่ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาเนี่ยกำลังจะสูญหายเพราะขาดคนเผยแพร่
ใช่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 
แล้ว
อืม
เนี่ย
ก็เอาความรู้ผิดๆไปสอนหลายๆเรื่อง
อืม ก็คือไม่มีใครเผยแพร่ที่
บางคนบอกว่ากูก็โอ้
อืม
ผมก็โอ้อาจารย์คนนี้ก็โอ้แต่ว่าก็โอ้ภาคอื่น
อืม
แต่ว่าเรื่องราวความเป็นจริงเนี่ยคนก็โอ้คนที่เขาเรียนจริงในภาคใต้เนี่ยเขาไม่ได้เคยออกมาพูดเลย
ยังไม่เคยสื่อสารออกไปเลย
ไม่เคยเลยผมว่ายังน้อยมากครับผมอยากจะขอบริจาคเนี่ย บริจาคหนังสือเนี่ย
อ่าฮะ
สำนักไหนมีหนังสือสำคัญสำคัญเนี่ยขอสำนักละเล่มก็พอแล้วก็เอามา
ตำรา
รวมวิชา
ไว้
จะรวมตักศิลาไง
ที่นี่ เพื่อให้
ไว้สืบทอด
คนได้รู้เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีความพร้อม
อืม อืม
เพราะว่าที่นี่อย่างน้อยก็เป็นถือว่าเป็นขอสอง
ใช่
อยากให้การเผยแพร่เนี่ยของขอเนี่ยเผยแพร่ในทางที่ถูก
ให้ถูกทางถูกสาย
ให้ถูกทางถูกสาย
จอมขมังเวทสมัยโบราณเนี่ยมาเรียนเขาอ้อกันเยอะนะ
ใช่ครับ
อยากเรียนสายเมตตามหานิยมทุกวันนี้ต้องมหานิยมอย่างเดียว
มหานิยมเมตตา
เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์
บางคนคิดนะคิดว่าเขาอ้อมีแต่สายเหนียว
เหนียว
คงกระพัน
สายหนังไม่ใช่นะเขาคิดกันผิดนะ
ครบเครื่องครับครบเครื่อง
ครบเครื่องใช่
ครบเครื่องนะ
ต้องครบเครื่องเพราะคำว่าตักกศิลาเนี่ยมันต้องครบเครื่อง
ใช่ ครบสูตร
เรื่องมาในนี้ยังมีสาย มุสลิมอีกอ่ะ
มุจารีหมูอย่างแขก
มุสลิมหูย
สาย
เลย
ของแขกนะ
แขกอ่ะ
แล้วอาจารย์ได้เรียนบ้างไหม
ก็มีบ้างมีบ้าง
ก็มีท่องคาถาแขกได้ด้วยเหรอ
มีก็เหมือนกับหลวงปู่กลันนะ วิชาข้าวเอ ภาคใต้มียังเยอะแยะแต่ก็ยังไม่รู้เลย
ณเก้าเฮงเคยได้ยินใช่ไหม
เก้าเฮนี่เป็นของใครอ่ะ
การ
ของแค่
อ๋อเก้าเฮนี่ท่องเป็นคาถามาลายูเลยเหรอ
ชักยัน
ภาษามาลายูครับลงไปเช็คดูในสายวัดประญาตินะครับเนี่ย
อ๋อ
อันอยากดูแบบแกชักยันแบบ ตามพิธีกรรมไหม
นะ
สวยนะ ลองดูลองให้อาจารย์ดอยสาธิตการชักยันต์เขาเรียกว่า
ชักยันต์ของใต้
อะไรนะปลุกตัวการปลุกตัว
นอโมนะถ้านอโมก็แบบเนี้ย
ผมชอบนะผมชอบดูนะ
นอโมพุทโธตายโยทิตโตตุมมะอาอีอูลึกลือลึกลือ
ปลุกตัว
เอเอไอไอโออาอัมมะ แล้วก็ถ้า เมตตาก็ใจตัวโย
ครับ
หรือว่าตัวนอนอรักนอตั้งนอรักจิตตั้งนอรักนอตั้งรักจิตตั้งถ้าตัว กงกระพันก็ตุ่มปิดตุ่มปิดตุ่มปอมตุ่มลอมตุ่มกันตุ่มบังรังปิดนาปิดนาปิดนาปอมนาลอมนากัน นาบังรังปิด
อืม
ถ้าปลุกตัวทั่วไปก็อาจตั้งวิทุโลปูราปูปากาก็ปลุกตัวปลุกตนปลุกยันมนตนปลุกเครื่องตั้งนี้ปลุกนามักลาต้นต้นที่ในร่างกายปลุกปันนานาปลุกน้ำปลุกเลือดปลุกเลือดขึ้นมาปลุกน้ำมักระเอือประจำนามานาโนโคนากะอักระประจำรึกรือลึกลือรักราเจ้ากรรมก็เชิญลงมาทำเรื่องเดือนขึ้นมาไปเย็นก้าวมานาโตโมโต พุทโตขึ้นมานะนำท่ายาที่ประชิดตีครูแค่นี้
รูปก็ต้องรูปจากข้างหลังขึ้นมาที่อาจารย์บอก
รูปจากเท้าเนี่ยก็แล้วปลาเข้าหลังนะ
แต่รูปขึ้นหน้าอย่างนี้ไม่ได้
รูปขึ้นหน้าได้แค่นี้แล้วก็ปลาแบบนี้
แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้เลยไม่ได้
ถ้าปลาผ่านหน้าปากเนี่ยก็ว่าเดี๋ยวถ้ามันจะเอาไม่ลง
จะเป็นบ้า
เวลาบ้าก็บ้าเลย
มันจะ
ศึกษาดีๆเป็น
ก็พี่บอกไง
ศาสตร์และศิลป์
ถ้าเกิดอันได้ลองศึกษาตามตำนานเขามีเสน่ห์นะ
สายใต้มีเสน่ห์เยอะครับ
มีเสน่ห์เยอะ
โดยเฉพาะจังหวัดตรังเนี่ยเขาเรียกว่าพหุวัฒนธรรมเนี่ยเยอะ
ใช่
ก็คือความเชื่อคนที่มีความเชื่อเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งคนที่ไม่เชื่อก็มีส่วนหนึ่งนี่แหละทุกวันนี้ละเอียดอ่อนไงถ้าเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ไปไหนมา
โชว์แบบพวก
ไปไหนมา
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยจะโดนดราม่าเยอะ
อัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะลองขอพระอาจารย์ขอดูตำราดูตู้ตำรา
อืม
ตู้ตำรายังมีอีกหลายๆอย่างนะที่นี่นะให้ได้ดู
ของพระอาจารย์ประสูติใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็นอกจากก็ไปอยู่กรมศิลป์นะ ถ้าเกิดเอ้ยเขาเรียกกรมศิลป์แม่จันดอย
โอสมุทร
หอสมุด
อยากได้ตำราสี่ภาคเลยเงี้ยเหนือใต้ออกตกเลย มาเก็บเอาไว้
เอามาผสมนะ
ใช่ เราก็อยู่กับพระอาจารย์ประสูตินะครับวัดในเตานะครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้ก็มาเปิดตำนานประวัติความเป็นมาของที่วัดเดี๋ยวต้องไปแจกข้าวต่อใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่แจกข้าวสารโยมก็400กระสอบ
400 ถุงครับเขามายังไงพระอาจารย์ขึ้นขับรถขึ้นบนเขามาเลยใช่ไหมครับ
400 เขาเข้ามากันมอเตอร์ไซค์มั่งเดินมามั่งอะไรมั่งก็อยู่ใกล้ๆบริเวณละแวกเนี้ยแต่วัดมันร้างมานานอาตมาเนี่ยเข้ามาเมื่อ10 กว่าปีก่อน
อ๋อเมื่อก่อนเดิมทีตรงนี้เป็นวัดร้างครับพระอาจารย์
วัดร้าง มันไม่มีเจ้าวาดอยู่ หลังจากหลวงปู่อาจารย์ผมมรณภาพ
หลวงปู่แสงใช่ไหมครับ
หลวงปู่แสง
หลวงปู่แสง
แล้วก็ได้ โอกาส ท่านโกลายดร.เมตรีบุญสูงท่านมาช่วยผม
ครับ
ก็ได้ อย่างที่เห็น
อ๋อเมื่อก่อนเป็นวัดร้าง
มันหยุดกัน
ไม่พัฒนาไม่มีใครพัฒนา
คือพระไม่มี
ครับหลวงพ่อเข้ามาตั้งแต่ปีไหนครับ
ผมมาปี46แล้วเป็นเจ้าวาด46
อ๋อตอน หลวงพ่อเข้ามาบูรณะเมื่อปี 46ครับก็คือก่อสร้างเสนาวัตถุทั้งหมดเลย
ทั้งหมดที่เห็นอยู่นะ ทุกอย่างเสนาสนะใหม่ทั้งหมดไม่มีของเก่าของเก่ามันไม่มี
ครับ ครับ
มันมีแต่ถ้ำเละๆถ้ำนี่ผมก็พัฒนาไปเยอะจนเป็นถ้ำปัจจุบันเนี่ย
เดิมทีมีแต่ถ้ำเฉยๆไม่มี
ใช่แต่พระพุทธรูปก็เก่า
อยู่มานานแล้ว
สมัยอยุธยาอายุนี่ประมาณ300กว่าปีพระเจ้าตายสะ
300 มาสร้างไว้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ยุคนั้นสร้าง
ยุคนั้น
เป็นพระพุทธรูป ศิลปะชาวบ้านศรีวิชัยเขา
ครับแสดงว่าในสมัย300กว่าปีตรงนี้ต้องเป็นอาจจะที่ชาวบ้านมากราบไหว้
ใช่
ใช่ไหมครับ
เลยมาตั้งเป็นชื่อพระพุทธรูปทั้งสามรูปองค์กลางว่าพระพุทธโกสีองค์ขวามือพระธรรมรูจีซ้ายมือนี่เป็นพระศรีไกรสอน
เขาตั้งนานยังครับอาจารย์
ต้องมาแต่ยุคนู้นเลย
อ๋อก็คือตั้งแต่สมัยนั้นเลยเขาตั้งชื่อพระมาเลย
ครับ ครับ ตั้งชื่อมาเลย
อ๋อจริงๆชื่อวัด
ถ้ำพระพุทธโกสี
ถ้ำพระพุทธโกสี
แต่มันอยู่ตำบลในเตาก็เลยละวัด
ก็เลยเรียกกันว่าวัดในเตา
วัดในบ้านเขา
วัดในเตาเมื่อกี้โอ้โหผมขึ้นไปข้างบนยอด
มันก็
ถ้ำหลวงพ่อโอ้โหเหนื่อยมากจะเป็นลม
อ๋อ เหนื่อย 400กว่าเศษ
ใช่จะมาทำประวัติเกี่ยวกับเรื่องตักกศิลาแดนใต้ด้วยแต่วันนี้หลวงพ่อติดภารกิจเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่เขาทำการปลุกเสกอะไรมามากมายเพราะหลวงปู่แสงท่านก็ศิษย์เขาอ้อโดยตรง
ที่วัดเนาะ หลวงปู่แสงนี่ท่านเรียนมายุคอาจารย์เอียดเลยไหมครับหลวงพ่อ
อาจารย์เอียดเลยอาจารย์เอียดดอนศาลาอาจารย์ปานท่านรู้จัก
อ๋อ
สนิทชิดเชื้อกันหมด
ก็คืออยู่ในยุคกันหมดเลยในยุคเดียวกันหมดเลย
แกเรียกหลวงพี่ เมื่อก่อน วัดในเตาเขตตำบลตรงนี้นะมันติดตำบลเกาะเต่าที่อยู่เขาอ้อปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เลยแยกขอมาติดตรังเพราะการเดินทางไปติดต่อราชการมันไกล
ขึ้นลงยากมากเลยนะ
ยากยากยาก
ขึ้นมาเหมือนเป็นเขาเลยนะหลวงพ่อ
มันก็ปุนี่ยอดเขาครับ
ใช่
เราเดินไปฝั่งนู้นพัทลุงแล้วลงฝั่งนี้เป็นตรัง
ใช่
ฝั่งนู้นอ่าวไทยฝั่งนี้อันดามันเราอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลางเป๊ะเลย
จริงๆนี่ขึ้นเขามาในสัญญาณอินเทอร์เน็ตหายแล้วนะทุกคน
หายแล้วหายแล้ว
ไม่มีสัญญาณแต่ว่าอันนี้ที่วัดน่าจะมีการติดตั้งสัญญาณไปแล้ว
รู้สึกว่า ยุครัฐบาลของยิ่งลักษณ์นี่แหละ
เขามาติดตั้งให้
ติดตั้งให้
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเดินทางขึ้นมาที่วัดสัญญาณหายหมดเลยไม่มีสัญญาณเลยถ้าเป็นวันปกตินี่คือจะเงียบเลยใช่ไหมหลวงพ่อเรามาจังหวะวันมีงานพอดีนะครับเป็นวัน
<laughs> เงียบ ชาวบ้านเขาก็มาออกมาช่วยกัน
ใช่เป็นงานอายุวัฒนมงคล
ชาวบ้านก็หวงวัดก็รักวัดที่นี่
ใช่ครับ
มีอะไรก็เต็มที่
แต่ถ้าวันปกตินี่เงียบเลย
เงียบ
เดี๋ยวไว้ EP หน้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางมาวันที่ไม่มีคนเดี๋ยวมาถามประวัติเกี่ยวกับเรื่องสายเขาอ้อด้วยหลวงพ่อ
ได้
เกี่ยวกับไสยเวทตักศิลาแดนใต้ความเป็นมา
มันเกี่ยวเนื่องกันหมด
ใช่
ศาสตร์วิชาทางใต้นี่มันไม่มีใครเด่นกว่าใครเพราะรากฐานพื้นฐานมันมาจากแหล่งเดียวกัน
มาจากที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
ครับ
แตกสาขาออกไป
วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกราบลานะครับหลวงพ่อเดินทางกลับกรุงเทพก่อนนะครับก็
ได้ ขอให้เดินทางปลอดภัย
หลวงพ่ออวยพรให้กับ FC ที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ
ก็ขอโอกาสนี้ ขอบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดถ้ำพระพุทธโกสีแห่งนี้หรือวัดในเตา มี พ่อท่านสมภารพระพุทธโกสีพระธรรมรุจีพระศรีไกรสอนและบารมีของหลวงปู่แสงธรรมตโร ช่วยมาเป็นตปะเตพะเตชะพลวะปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญไปด้วยจตุรพิธพรใจทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละมุ่งมา่ปรารถนาต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ความมุ่งมา่ปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุครับ
ข้าวต้มก็ดี ข้าวช่วยก็ร้อย ช่วยฉับ